สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 22 กันยายน กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน็ตติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะคู่ที่มันเตะสุดจัดชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี ค่ำคืนวันศุกร์นี้จัดหนัก 3 EP ครับ EP 1 2 คู่ EP 2 2 คู่ EP 3 ก็ 2 คู่ รวมเสร็จสับ 6 คู่ และตอนนี้ท่านกำลังอยู่ที่ EP 2 2 คู่ แต่อยู่ในศึกเดียวกันเลยกัลโช่เซเรียอาอิตาลี ซาแลนิตาน่ากับโฟซิโนเน่ เลเช่กับเจนัว ห้ามพลาดในประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นเช็คข้อมูล2พูโดยแฮนดิแคปซาแลนิตาน่ากับโฟซิโนเน่ แข่งขันกันตอน 5 ทุ่มครึ่ง ซาแลนิตาน่าจะมาต่อที่ปอปา นะก็น่าจะเป็นปอปา-5ซาแลนิตาน่าถือว่าเป็นรุ่นพี่ โฟซิโนเน่ถือว่าเป็นรุ่นน้องเพราะเพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมา ด้วยฐานะแชมป์กันโชซีรีบี ซาแลนิตาน่าลงเล่นไปแล้ว4เกมปรากฏว่าเสมอ2แพ้2มี2คะแนนเป็นทีมรองบ๊วย วันนี้ลงเล่นในบ้านเจอกับโฟซิโนเน่ที่เริ่มต้นด้วย4เกมลีก ชนะ2เสมอ1แพ้1มี7คะแนน เป็นทีมอันดับที่6ของตาราง นี่คือภาพรวมครับสำหรับ รุ่นพี่กับน้องใหม่เจอกัน ซาแลต่อตามเชิญเจ้าบ้านปอปา-5 ส่องพูดูแฮนดิแคป ปรากฏว่าวันนี้ภูกับแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง5รายปรากฏว่าพวกเขาเชื่อใจ ทีมเยือน โฟซิโนเน่ ปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องทีมเยือนโดดเด่นชัดเจน ในขณะที่โอกาสเสมอและโอกาสของเจ้าบ้านเป็นลักษณะเสียงข้างมาก 4-1 ปรับราคาเพิ่มขึ้น ทั้งเจ้าบ้านและโอกาสเสมอ นะ 4-1 ปรับราคาเพิ่มขึ้นนะ เพราะนั้นภูเลือกอยู่กับทีมเยือนโฟซิโนเน่ แฮนดิแคปเป็นราคาซาแลนตาน่าเจ้าบ้านต่อปปา-5 เลทนี้เจ้า4จาก5รายเป็นเสียงข้างมากปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องเจ้าบ้านบอลต่อ และไปปรับลดลงในช่องทีมเยือนบอลรอง เพราะนั้นภูก็อยู่กับโฟซิโนเน่แฮนดิแคปถือหางบอลรองในราคาปอปา ช้าอยู่ใหญ่ครับสวนรอง น้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์ โฟซิโนเน่ เป็นทีเด็ดตัวเล็กสุด10ดาวตัวที่1ใน EP 2 ประจำค่ำคืนวันศุกร์นี้ครับเป็นศึกกัลโช่นะสวนรองโฟซิโนเน่ คู่ต่อมาเช็คข้อมูล2ภูด้วยแฮนดิแคป เลเช่กับเจนัวแข่งขันกันตอน 1:45 เลเช่ตอบปอปา-5 เลเช่เป็นทีมรุ่นพี่เจนัวก็เป็นทีมน้องใหม่หน้าเก่าที่เพิ่งเลื่อนชั้นกลับขึ้นมา เลเช่เริ่มต้นฤดูกาลฟอร์มดีมาก 4 เกมพวกเขายังไม่แพ้ใครเลยชนะ 2 เสมอ 2 นะมีแล้วถึง 8 คะแนนอยู่อันดับที่ 4 ของตาราง วันนี้ลงเล่นในบ้านอีกต่างหาก 2 เกมที่ชนะนั้นก็เป็นเกมในบ้าน แต่น่าแปลกนะครับฟอร์มโคตรดีขนาดนี้ แต่ราคาเปิดมาโคตรถูก และยอมจ่ายเต็มด้วยถ้าเลเช่ชนะ เพราะว่ามันคือปอป่า-5แปลกแต่จริง ดีกว่าน่าลงทุนกว่าทุกอย่าง เรียกว่าน่ามาแต่เจ้ากลับไม่กลัวการจ่ายเต็มราคาก็ถูกถูก เจนัวก็ไม่โดดเด่นอะไรครับทีมน้องใหม่ธรรมดากลางๆเลย4 เกมลีกชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 2 มีแค่ 4 คะแนนอยู่อันดับที่ 13 ของตาราง ออกมาเยือนอีกต่างหาก แต่แปลกทำไมวันนี้ เลเช่ ยิ่งเห็นเจนัวยิ่งรู้สึกเลเช่ต่อถูกไปไหม ครึ่งลูกก็ยังได้นะเล่นในบ้านอ่ะ อย่างไรก็ตามครับ2ทีมนี้ชื่อชั้นมันระดับเดียวกันนะแต่ความเป็นรุ่นพี่กับน้องใหม่ที่มุดชั้นขึ้นมามันก็มี ความเบียดกันอยู่อ่ะ แล้วก็ความเป็นเจ้าบ้านทีมเยือนอีก แต่อย่างไรก็ตามครับพอไปดูสิ่งหนึ่งอันนี้น่าสนใจเอามาฝากกัน ก็คือสถิติการเจอกันครับ สถิติการเจอกันของทั้ง2ทีมนี้ในช่วง10 ครั้งหลังสุดนะ ที่เคยเจอกันมา เลเช่ไม่เคยเอาชนะเจนัวได้เลยใน10 ครั้งหลังนะ แต่เป็นทางเจนัวที่เอาชนะไปได้7 ครั้งเสมอ3 ครั้ง อันนี้คือสถิติที่มันน่าสนใจอยู่นะเป็นวันแพ้ทางกันหรือเปล่า อย่างไรก็ตามครับ เจ้าทั้ง5ราย2พูโดยแฮนดิแคปไปดูได้ยังไง ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้ง5ราย ปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องเจ้าบ้านเลเช่ไม่กลัวเลเช่ แต่4-1 ปรับเป็นเสียงข้างมาก ปรับราคาลดลง4-1 ในช่องเสมอ และปรับราคาลดลง4-1 ในช่องเจนัว เจ้าทั้ง5รายกับ กลัวเหลี่ยมเสมอกับกลัวเจนัวนะแต่ไม่กลัวเจ้าบ้านที่ฟอร์มดีเล่นในบ้านด้วย แฮนดิแคปปอปาของเลเช่ เจ้า4-1 ก็ปรับราคาเพิ่มขึ้นไม่กลัวบอลต่อ และไปปรับราคาลดลง4-1 ในช่องบอลรอง กลัวบอลรอง เพราะนั้นเมื่อพูกับแฮนดิแคปมันกลัวบอลรองแบบนี้ แล้วไอ้พูนี้แฮนดิแคปนี้เนี่ยมันเป็นพวกกับสถิติ10 เกมหลังที่เจอกันอย่างที่บอกว่าเจนัวไม่แพ้เลเช่เลยชนะ7เสมอ3ดูมันจะเข้าทางกันเหลือเกิน เอาละ ถ้าวันนี้ เลเช่ จะสามารถสร้างสถิติใหม่ได้ก็กินไป แต่ถ้าว่าตามภูตามสถิติ สวนรองเจนัวครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด 10 ดาวตัวที่ 2 ใน EP 2 ประจำค่ำคืนวันศุกร์นี้รองเจนัว เพราะฉะนั้นใน EP 2 2 คู่อยู่ในศึกกัลโช่เซเรียอาด้วยกันทั้งคู่ ซาแลนิตาน่ากับโฟซิโนเน่สวนรองโฟซิโนเน่ เลเช่กับเจนัวสวนรองเจนัวครับ ลองทั้งคู่ ใครยังไม่ได้ฟัง EP 1 รบกวนติดตามด้วย ใครยังไม่ได้ฟัง EP 3 รบกวนติดตามด้วย ขอบพระคุณครับ